บัดนี้ครั้งที่1 4ตรงกับวันที่2 3พฤศจิกายน2 5งพข้พารพระเจ้าในวาดี076ย์เป็ดหกขอเวาจาสาธยายพุทธมนต์นตถวายเป็นพุทธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาทีิย่บูชาเ e. อแด่องค์พระควังปฏิเทละเจ้าองค์หลวงปู่สมเดจลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามีขอเทพเทพเทวดาจเจ้าทั้งหลาย โปรดชมมาโมทนาในการสวดัย์สัตยายของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวาดาทั้งหลายโปรดชมบัรดานให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต่อไปสมันตาจจักกวาเลสุอัตตลาอันจตุเทวตาสัทธมามมริราชะสุนันตุสักขโมกระทังสักเทกาเมเจรุเปคิริสิคลัตเตจเเกนิม,มาเนจีเประเถจะคาเมตะลุบนาคาหะาาเน เกหะวัตุมิหิตเตภูมิมาจะยันตุเทวาชราถาลวิสเมยะขะคันทปปานากาติสันตาสัตติยังมุริวัจนาสาธุโวมิสุนันตุธรรมะสวนรกาโลอายัมปัทันตาธรรมะสวนรกาโลอายัมปัทันตาธรรมะสวนรกาโลอายัมปัทันตานัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสระนาคันยังพุทโธเมสระนาค์วลังเิเตนะสัจวัตเชนะสดที่มีหงตุสัพปทานนัตถิเมสระนาคัทยังทำมโกมงเมสระนาค์พลังเอเตนะสัจวัตเชนะโสดที่มีหงตุสัพปทานัตติเมสระนาค์ปัญญยังสังโฆเมสระนาค์วลังเอเตนะสัจวัตเชนะโสดที่มีหงตุสัพปทามหากรุณิโกนาโอัะทายะหะปาสภะปานินักปุเรตวะปรมีสัพภะปโตสพโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวัตเชนะมาหงตุสัพพุปตวา มหาการุณิโกนาโถหิจายสัพพปานิหนังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัพโพธิมุตตมาเอเตนะสัจวะเชนะมาหอนตุสัพุปัตะวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพปสพปานิหนังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัพโพธิมุตตมาเอเตนะสัจวะเชนะมาหอนตุสัพุปัตะวาเอวัมเมสุตังเอกังสัมัญญาภะกวาสิกสุวิหารติกาปิระวุตุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสัตทิมัจจัมัจจิหิพิโคสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัชหิจะโลกะชาตุหิ เทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาหงษีพักวันต่างศาสนายาติพิฆูสำกันจะทัคโขจตุนนางสุทาวาสกายิกาดังเทวานันตตาเั้าหงษียังโขมพักวารสเกสุวิหารติกาปิละบุตรสมิมหามัเนมหาตาพิขุสังเทนะสัตยิมจามเตหิพิขุสัตหิมสเพเหววะนาหเตหิทัศสหิจะโลกาธาตุมหิเทวตาเยปูนี้เยนะสันนิปติตาหงษีพักวันต่างศาสนายาติพิฆูสำกันจายันโนนะ มยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสัะมิตาวาภควาโตสัตติเกปเจกถาพัคทานพาเฉยยามติกอตาโคตาเทวตาเฉยยถาตินามะพันนวังปุริโสสัมมัชิตังวาพาหังภาษารยะัาสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุปัตตะหิตาภควา พระครวตโตปุระโตปาตุลหังสุอัตโขตาเทวตาลคัพัตังเอธิวาเทตวาเอกามังตังอัตถังโสเอกามังตังทิฐาโขเอกาเทวตาลครวตโตตัตถิเกมังคาถังอาภาสิเชตมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอินมังธรรมมัสัมปัญญาทักิตาเยวะปาราชิตตาสังขติ อาตะโขอัปรรพเทวตาพระขวัโตสัถิเกอิมังคาถังอาภาสีนัตระพิกโกสมาทหารสุติกิตังอัตโนชุกกรรมจังสุทธาลเถวันเนตานีฆาเห็นเหตวายธัญยาและสันติปติตาติอาตะโขอัปรรพเทวตาพระขวัตพระขวัโตสัถิเกอิมังคาถังอาภาสีเชตวะจีลังเชตวะปิการิธะกีรังโอหัจามะเมชเจจารติสุธาพิมลากัปมาตาสุนันตาสุตูนะคาติ อัตโคอะปาราเทวตารักวะโตสันเกมังคาถังราสีเยเกติพุทธังสารนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิมหามยะมนุสังเทหังเทวะกายังเปรือปูเรนสันติอัตโคภากรวัยพิหัวมันเตียเยปูเยนาพิโกริทัสสุโลกะทัตตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตานทัสนายัตถิขุสังคันจเเยปิเตหิขเวอิสุปติตามัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเจสัมปิปัจมันตานังเอตรามเยวะ เทวตาสันนิบาตเจหิสงสยถาปีร์ไมฮังอิตระหิเยปีเตภิทเวพระวิสันติอนาคตาบัรทารตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัปปิพระวันทานาอิตระมายเยวัตเทวตาสันนิบาตพระวิสันติสยถาปีไมังหังอิตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายุสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตามสุนารสาธุกังมนัสสิกโลธา ภาสิษสามีติเอวัมพันติโคเจปิคูพระขาวโตปัจจตโทสุงพระขาเอตาทั้งหมดจักสีโลขมนุกัสสามียะถาอมมาตัฏฐิตาเยติตากิลขัพหลักเป็นติตาสมัยตาปุถุสีหาวสันตินาลมห่างสันติสัมพนอนัตตมนัสสทุทาวิปัสสนามานาวิลายเป็นโยโยปัตตะเตยตวาวัเนกาปิวัลวัฏเวเตสังตโตอมัตถิสัทธาสาวะเคสาทินิรเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกฆโวเตจะอัตตปะมขลุกสัตวาพุทธศาสนา เตสัมประตูละหุ uh ูน huh ังอมนุษย์า uh นัท huh ัสนัาปเปเกสตะมัทะคงสหัสสังอัฏฐ์สตาลิงสตังเอเกสหัสสนาอมนุษย์สานังละมัทสานะมัทธสุลปเปเกนตมาทะคงที่สาสภาพุทธาหงษทันจัสัพทังอภิญญายาวะวัจิตะวันจะคุมาตโตมันที่สทาสาวะเกสานิเลสานิเตเตวะกายาอภิคตาเทวิชนาถาภิคโวเยโวหันจิตายิสามิกิลาหิอนุปปัสโซสัตตาสหัสสายาวะวะยัขาภูมมากะปิละวัฏวา อีทมันโตุติมันโตวันน้ำมันโตยสัสินโนมธัมมนาภิกมุงภิกขุนางสมิตจิณังชาชาสหัสขาหิมะวจายขานานะเตานโนอิทีมันโตจุติมันโตวันน้มันโตยสัสินโนมธมมนาภิกมุงภิกุนางสมิตจริณังวัตตากิตานเตโสฬมัชหัสขาหิมะายขานานาเต่าเปานโนอิที่มันโตชุติมันโตวันน้ำมันโตยาสัตสิโนมธัมมนาิกมุงภิกุนางสมิตริณังเวสสันติตาปจัสสตาจาขานานะต่าวินโนอิท่มันโตชุติมันโตวันน้ำมันโตยาสัต โมทัมนาพิกมงพิถูนางสาม,มีติวีวานาคุพี่โรราชค้าฮิโกเ,ปเว,เวโโาาปุรัสสันเวนสนางิโยนางสาวสหัสสังยักษานางไปยุรุปัสสติกุมพิโรราชคิโกเบโสปสามิติีานางปริมันจะที่สังราชาท,าท,าท,าทัตตลัตโธปัสสติขันทภาน,นานอาิปาติมหาราชายสิโสปตะกุจสภะโ,โวิันามาหาภราอยู่ที่มันโตชุตกมันโตวันนะวันโตยัตสินมทธรรมนาพิคมงคพิูนางสาวมีตรีานางทักษีนัจติสังราชาวิร พุทธตาปิตัสสะพะหะโวยธัมมนามหาภลายที่มันโตก็คือมันโตวันน้ำมันโตยาสัจิโนมุทัมมนาพิกรรมพิกูนังสม,มิติงวันัง Recibir, onents, ปัจฉิมันจะที่สังราชวิรุปโกปัสสตินาคันธ์ติปติมหาราชยะสัจิโสปุตตะปิเัสสาหะวุโยินธรรมนามหาภะนาที่มันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสัจโนมุทธรรมนาปิกษุโมกขุนาสเมิติมะนังอุตตรราชที่สังราชวิรุปโกเวโลตปัป萨สตินะขานธ์ติปติมหาราชยะสัจิโสปุตตะปิเัสสาหะวุโยินธรรมนามหาภะนาที่มันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสัจโนมุทธรรมนาปิกษุโมกขุนาสเมิติมะนังบูเรมาที่สั่งทศรัตน์โตตะกินนะวิรุหโก ปัจจิเมนะวิรูปโขคุเวโรตระังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตุโลทิสสาธทธัลลัมนาทางสุมะเนกปิละวัฏเวเตสัมมายามิโนทัสาอาคูวัจญิกาสถานมายาขุเตนทุเวตินทุวีกูจารีกูโตสหจันทนนโมจันทนุกามัสเศโฉจกตินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุตโตจะมัตติจิตตเสโนจะขันธโพนนาโรนโรราชาชโนสโทอาคูปัญจสิโฉเจวะตุติมพารูสุริยะวิจฉาเอเจจันเยจะราชาโน อันทัพพาสหาราชุดพีโมทมนาติกามงพิขุนังสันมิติมน,นัอาทาคูนังภาษานาคาเวสารากษ์สหาาตจักกากับพระราชลาคูปยาคาสหายติพิยมุนนา,า,าทัตลัทธาจะอาคูนาคายัสาาสิโนโเอราวัน,นโนมหานาโคโสปค้สปคาสันมิติมน,นังเยนาคาลา,าลาเชสหสาารันติจิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาสาเตวะน้ามชปตาจิลาสุป,ปนาอิติเตสนา,ามังอภยังกธานาคาลัชานามาสิ สุปันนาโตเกศมากๆครสิพุทโทธสนหาหิวาจาหิอุปัตะวะหันตานาคาสุปสันนาสารณามะกลงสุภุชังชิตาวัชิตาวัชิวชิระมัตเถนะสม,มุทังอสุราชิตาพาตโลวาสาวะเสเ,เตยินทิมันโตเทสัสสิโนการลกัญชามหาภิสมาอสุราธานาเวกสาเวปะชิตติสุจิตติจะปะหาละลโทนะมูจีสหัตตันจะาริปุตตานังสะเพเวโนโจนนามากา จนาหิทธาวาพดิงเสนาลาหุพัทธมุปาคะมุงสัมโมโยธานิพัทันเตปิขุนางสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเทโชวโยตธาครับมงมรรนาวลลนาเทวาโสโมจะยาสสาตหะเมตตาการุณาภาริกาอาขุเทวายาสทินโนตเสเตทตหากายาสเพนะต่าวนิโนวิจิมันโตทุติมันโตวันนักมันโตญาสทิโนมุธมนาพิกามุงพิขุนังสมิติงวะนังเบณฑูจะเทวาธารีจะอสัมมาจะทูเบยมา จันทัสุปานิสาเทวาจันทามาครูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวะอาครุมัทธวะลาหากาวสุนังมาสมุตเศโตปักสกโกปาคาปุรินโตโททัเสเตทะถากายาสะเพนะตาวันนิโนติทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนมัามาณาพิกามุงพิกูนางสามิติงวะนังอาถาครูสหปูเทวาชัลลักกิสิขาลิวะนิจกาเจโรชาถาอุมาอุมาปุกผานิพาสิโนวัลุนาสหะธรรมมาจะอัจจุตตาจะอเนย ชกาสุเลยยะลุติคาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนถ้าเสเตถัตถากายาสเพนะนะเตาวันสัพเพนะนะเตาวันนิโนิที่มันโตยุติมันโตวันนั้นมันโตยัสสิโนมธัมมนาปิขมงปิคุนังจะมีจริงวันนั้นสมานามหาสมานามนุสย์มนุสุตตมาขีถาปุตุสิทาอาคูอาคูมโนปุรุสิกาอาถาคูหายโยเทวาเยจานุหิตาวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนท้าเสตเตถัตถากายาสเพนะนะเตาวันนิโน ยิที่มันโตจุติมันโตวันนัวันโตยัสสิโนโมธัมมนาพิกามุงพิขุณังสมิติวันนาสุกากรุมาหาอรุณาอาภูไปขันนาสาหะโอทาตะขยะหาปามโมขาอาภูเทวาวิจักขณาทัามาตาหาลัคาชามิสกาเจยจักยัสัสสิโนตะนัยังอาคาปัชุนโนโยทิสาพิปัสติทัศเสรเอีทัศกายาสเพราตาวันนี้เรอยูที่มันโตจุติมันโตวันนัวันโตยัสสิโนโมธัมมนาพิกามุงพิขุณังสมิติวันนาเขนิยานุตตายามากันทักกาเจยัสสัสสินโนทมพิสการามาเศรษฐาชุต นิมมะนาระติโนอาคูอัถาคูอ <speaking spirits> ปรานิมิตาทัศเจตะทักายายสเพนะต่าววันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสันโนมุธามนาปิกามุงปิกูนาสันมิกุมะนังสัตเถเตเทวนิกายายสเพนะต่าววันนิโนนามันวะเยนะอาคันถุงเยจันเยสันิสาสห์ภาพุทธสชาติมะเกลังโอฆัสติจินนามนาสวังทักเขโมฆะตลังนาคังจันทังวะทิตาติตาสุมามกามมาปรมาตูจักขุตตะิมัโตสหสนัยกุมาโลติโสจักโสปะคัสามิจิงวะนัง สหัสสะพรมะโลกานังมหาพรมมาธิติตติุปปันโนุติม ī, stage, ันตปิสมากายโยยะสสิโสทเสถายสลาอาคูปัญเจกะตาวติโนเตยสัมจักมชโตอาคาหาลิโตปาริไวโตเตยจัสัพเพหิสิพิกเตยสิทธิเทวิสะพามเกมมาณะเสนาอภิการมิปัสสะกันหาสมมัติยัเอถะกันหัสัทธันธัถะภลาเกนะคันธามัตโวตมันตาปิจิวาริธรรมาโวมุจิถากูจีนังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนาปิสัยปัญิณาตลอดมหาจะไอสลัง มาหัจจะสลังกัตะาวาันะาเพราวังเนศสาวุตสโกเมโคลคณะยันโตสวิชโกตาทาโสปัจุทางวติจังคุทโทวสยัญวเสตันจะสะพัยยงอกินยาญาเพราะว่ตตววาตะวันขัดมาต่าโตฮะเนะสัทธาสาวะเกศาสนิลเตมาระเสนาอภิกันจาเตวิชานาถาิทโว เตระอัตตะโมคคลุงสุตวาพุทธะสาศาสนามิตาลาเคหิตปกาโมเนสามลมัมปิดินชยงสัพเพวิเชิตะสังขามาพยาติตายสัตสีโนโมทันติสหปตเตหิสาวกาเทชะเนสุตาติมโนเมพุทธพุทธเตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยะปารมีสุรา สิทธิพรมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีละลักาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพะมัชยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะทรณิทรณีอุทธิอุทถีนาทีนาทีชยะชยะขะปละตนละนีใสนี้ไหลใสเศนาเมรูราชะปนนารชีชยะชยะคัมพีระสมีนาเคทะนาคีปีสาจะภูตะกาลิชยะชยะทุนนิมิตารกีชยะชยะ สิงทีสุทธาธานมุขาชาชัยยะชัยยะวรุณามุขาสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคภูกละคันทักกาชัยยะชัยยะคันชะกคันชคนนตุลงสุกะระปุชงสีหังพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณามุขขายาตาชิตตาชิตตาเสนาวิปุนนะสุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาสีบีชัยยะชัยยะเรณีตัดเลสัทธาสุขยา ชัยยะชัยยะธรณีสักินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาชลัญยาพระวคเกชัยยะชัยยะวารุณายะเขชัยยะชัยยะรักเสสุระภูชะเตชาชัยยะชัยยะพรมเนธคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชใจชัยยะชัยยะปัทบินสัพพังชัยยะชัยยะละหังปัญเจกะพุทธสาสาวาชัยยะชัยยะมเหตโลภารหิเรนเทวาชัยยะชัยยะคมมาสุกราโูชัยยะชัยยะนาโควิ รุ่นหักโกวิรูปรโัโขจันทิมาเราวิอินโทจะเวนะเตยโยจะก,กูเวโลกวารุโณปิจักขิวายโยจะกปาชุนหูกูมาโลทัตาลัทโกอัฏฐะรสา,ามาหาเทวาสิทธิตาปาสัสสตาทะโยอิสิงโนสาวกาสัพาชยรารโมพระวันตุเตชชยะธรรมโมจะสังโคจะทัสปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสติพระวันตุเต เอเตนาพุทธเตเสนะโหตุเตชยยะมังคลังชโยปิพุทธศาสิลิมโตอายังมาราสาจัปปาปิมโตปราชโยอุโกสยามโพธิมันเทมดปะโมทิตาชัยยะัทธาภพภมมะขานามะเหสีโนชโยปีพุทธศาสิลิมโตอายังมารกสาจัปปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะศัทธาตถาอินทะพระนามะเหสีโนชโยปิพุทธศาสิลิมโตอายางมาราสาปั จปาปิมะโตปราชโยุโคสยามโพธิมันเทปโมหิตาชยตถาเทวะคนามะเฮงสีโนชโยปีพุทธศาสีมะโตอยัางมาราสายจปาปิมะโตปราชโยุโคสยามโพธิมันเทปโมหิตาชยตถาสุปันนะคนามะเฮงสีโนชโยปีพุทธศาสีมโตอยัางมาราสายจปาปิมะโตปราชโยุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถธานาคคนามะเฮงสีโน ชโยปีพุทธศัสีมโตอายังมาราศจะมาราศจะปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตาธาสรรมมะ,ะนามหิสิโนชย,ยันโตโพธิยามมเลสกยานาังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเชชโยโหหิชยโสชยามังคะเลอาปาราชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิปุคะเลอพิเสเกสัพระพุทธานังอักขปันโตปโมทติต สุนัขขัดตังส่งมังฆะลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขะโนสุโมตโตจะสุยขังพัมมจาริสุปัทคินังกายกรรมังวาจกรรมะปัทคีนงปัทคินังมโนกรรมะปานีทิเตปัทคินาปัทคินิตตวานะละพันตเถปัทคินาเนเตอัทะรัตถาสุปิตาวิรุณหาวิพุทธศาสนา อโลคาสุวิตาโาาหถะสหัสเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงขาเนอาาทิคตาธีคายุกาสัทธาโหตุสุวิตาโหตุสัพพธทาลักขันตุสัพพสัตนานักขันตุชินาสาสานังยาคาจิปัถนาเจสังสัพเพภูเรนตุมโนระลัายุป,ปกาเลปะวัสสันตุวสัสสวัสาวราหะกาโรคาจุปต เทวะเทสังนิวาเรนตุจะสัพพะธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาอรหัน <c oughs> เอวัเมสุตังเอกาสัมมยังทักษวาสาว,วัตถีาสาว,วิหารติเชตาวะเณอะนาปินทิกัสอารเมตตะระตพะวาพิขูอามันเตสีพิทาโวติ พระทันเตติเตพิขุภคะวะโตปัจจโสตุะคะวะเอตัะโวจัอุปาทาวาพิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานาทิถาวะสัสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาระหานิจจาเดตังตถาคตัวพิสัพพุจติอภิสเมติอภิสัพพุทิศวาอภิสเมตินตวะสิทธะจิเจเสสิปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรณสิวิภัชติปุตานิกาโรติ สัพเพสังขาราอนิจจเตุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังพิฐาวะสสธาตุธรรมะจิตตาธรรมะบียามาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติอภพิสเมติอภิสัมพุชิตาวาอภพิสเมตาอะจิตติเตเสษสีปัญญาเปติปัฏถาเปติวิวลติวิภัชติอุตานีจาลโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขาเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิขาวะสาถาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาสเปธรรมานาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตาวาอภิสเมตาวาอะิคติเจเสตสีปัญญาเพติมัฏฐะเปติวิวัลติวิภัชติอุตานิจโรติสัเพธรรมานาตาติตยินทะมะ โจะภควาอัตตะมะนาเตพิกูพระคะวโตภาษีตังอภินันคุณทีอติังนานะวาคะเมยะนเน,น,นปะติกังเถอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระังถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงแถัดอิตัมปะทินาตังอัปัต นันจะอนาคัดังิีเป็นอดีตก็ลาไปแล้วศีเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปฏิบัตินั้นจะโยธรรมมาตัดถาสัทถาวิปัสสติกาสัมนิลังสังขุปตางทางวิถามนุวโรยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอยากแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแคนเขาควรพอปุรณาการเช่นนั้นไว้อัเชวะจิตจะมาตับปางโคชัญญามรณนางสุเบยความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่รุ่งนี้ นาหิโนสังฆารันเตนะามหาเสนามักจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมาชุลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมาตันทิตตังตังเวพาเทกัะตโตตีสันโตอะจิเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกกล่าวเรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราทีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูปรธรรมนามรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูกปรธรรมนามรทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและนี้ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยังยยงาา่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของอยั่งยืนอวัสังมยามาริตัพพังนั้นเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะาาปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิตยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตัตตะคนที่จะสังเวท อายังกาโยอาจิรังร่างกายนี้นิด้ตั้งอยู่นั้นเปตะวิญญาโนคันปัสจากวิญญาณจุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสศสติกะนอนทับปัทบิงซึ่งแผ่นดินกะลิงกัลังอีว่าปนโดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนนีลักษสังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังหารทัง้งหลายไม่เที่ยงหนออุปา,า,าทวยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมนาอาปัดชิตตะวานิรุชันติ อันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปะสโมทโขความเข้าไประนับสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขยางยิ่งสเพสตามรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะริสุจะมาริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแตเถวะหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันตถิเมเอทะสังจโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินจีกปุสาเลกัมมังสเปหิพตเตหิกจักตังปุญญโนอวนุโมทันตุสุนันตุโกนโตเยเทวาอาสะมิ่งขานิอาทิคัตตาตีขายุคาสัทธาหอนตุสุขิตาหอนตุทุกขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุขิตาหอนตุทุกขาปมุตจันตุสเพญาติกาสุขิตาหอนตุทุกขาปมุตจันตุสเพอายาติกาสุขิตาหอนตุทุกขาปมุตจันตุสเพปิสาสเพยัะขาสเพเพตาสุขิตาหอนตุ ทุกขาพมุตฺตัญตุสเพอาจาริยุปัชชายสุกิตาโหตุทุกขาพมุตฺตัญตุสเพนักกตาสุกิตาโหตุทุกขาพมุตฺตัญตุสเพเทวาสุกิตาโหตุทุกขาพมุตฺตัญตุสเพสามะตินังสามิชันตุโวนโมโพธิสตโตอาคันติมายะอิจิพะควานโมโพธิสโตอาคันติมายะอิจิภะควานโมโพธิสโตอาคันติมายะอิจิพะควา ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีโธเตคาเลโพธิคาเลตะหินตะหินตาธรรมะทานีนะพระวันตุกุทธตาโสติจะลนรเทฆาวิหารมะเสนาเทราจะมะ,ะมะชานวก,กาจะพิฆวสารานิกาธนา,าปฏิอุปปัสกาคามาจะเทสานิฆามังเจจลา,านสปานาคูตาสุติตาพระวันโตเตทาลาโพชาเยปิจะอันท่าสัมภาวาสัมเทหะชาตาอัฏฐโบ,บปปาติกานิยานิการธรรมะวรรคติโมเต สัพเพตีพุทธะโกโลนตุสัททยันธาตุจีรังสัตธรรมโมธรรมัตธาตุปุกขลาสังโฆโหตุสัมบัโคะอัถายาจัจหินายาจัตอัมเหและคตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติสัพปะปุเนยามาธรรมเมอริยปะเวทิเตปสัสนนาโหตุสัพเพติปานิโนพุทธศาสเนธรรมมาธา ranging เวนชันโทกาเลเทโวจะตปวัสตุวุติภาวายะสตานังอามิต ังเมตุเมทะเมมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติกปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุกสัพพทาตุทุขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหอนตูสตเปติปานิโนเอตาวตาจะอมิหหสัมปทางปุญญยสัมปทานสัพเทเทวานุโมทันตูสัพพาสัพเทติสุทิยา อานางทัดทานสุกายะสีลังลักขันตุกสัพพธาภาวนาที่อาตาหตตุขันฉันตุเทวตาคตาหนตุสัพพังสมังฆะลังลักขันตุกสัพพะเทวตาสัพพะอุทานุภาเวนะสดีหนตุนิลันตลังหนตุสัพพังสมังฆะลังลักขันตุกสัพพะเทวตาสัพพะธังมานุภาเวนะสดีหนตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสมังพะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังพา สัพเพพุทธาภรพปตตาปัญเจการนันจะยังพลังอาหารตานันจะเเชนาละขันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพปตตาปัญเจการนันจะยังพลังอาหารตานันจะละขันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพปตตาปัญเจการนันจะยังพลังอาหารตานันจะเเตนาละขันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพปตตาปัญเจการนันจะยังพลังอาหารตานันจะเเชนาละขันธานิสัพพโส สัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจะเจเชนะละขันธันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจะเจเชนะละขันธันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจเชนะละขันธันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจเชนะละขันธันธานิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจายาพรังอาหารหันตาอาหารหันตานันจะเลเซนและขันพันธามิสัพพะโสด้วยอนุภาพแห่งุกคุณลุศนที่พรพเจ้าได้สวดสัทยายพระพุทธมนนี้พระเจ้าขอน้อมเก้าอทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินะีนาถ ขะบรมมหาราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคาหลายขออนุสง์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลนแก่พระพเจ้าให้แหค่พวลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดจะดึกมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำ,ำว่าไม่มีกอยากยากจนขออย่าได้มีแก่พระพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมัน่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่มีความมีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเหตุเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธการในบุญบุศสนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระจิตตาย,ย่อดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งวงคที่สามสิอ่อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิชานุภาพอันจักสิอํานวยผลให้เป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาเุประการทุ่